สิ่งที่จำเป็นในชีวิตอีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้จริงๆค่ะ ก็คือตัวนี้เลย น้องเป็นโคมไฟติดผนัง เป็นโคมไฟแม่เหล็กนะคะ ตัวนี้ถามว่าคุ้มค่าไหม พี่เมย์จะบอกว่ามันคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ถามว่ามันสว่างมากไหม เดี๋ยวพี่เมย์จะสาธิตให้ดูกับทางเดินที่จะไปอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำของพี่เมย์กันนะคะ ที่เห็นมืดๆนี้ไม่ใช่อะไรนะ นี่คือทางเดินที่ว่าพี่เมย์จะต้องไปห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ข้างนอกบ้าน นอกห้องค่ะ และนู่นเลยที่เห็นไกลๆที่ตรงพี่ล๊อตนั่นนะคือห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ ที่เราต้องเดินไปอาบน้ำทุกวัน และระหว่างทางเดินตรงนี้มันจะมืดมากๆเลยค่ะ ตอนแรกไอ้เจ้าโคมไฟติดผนังอะพี่เมย์เอาไว้อะที่โต๊ะทำงาน เอาไว้อ่านหนังสือ เอาไว้ทำงานค่ะ แต่ข้อดีของมันคือมันสามารถดึงออกมาได้ ดึงออกมาใช้งานได้ แล้วก็ความสว่างแบบนี้เลยค่ะ มันสว่างมาก แล้วก็มีระดับความสว่างถึง 3 ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือใช้งานได้คุ้มมากๆเลย นอกจากจะอยู่ได้บนโต๊ะทำงานแล้ว เราก็สามารถดึงออกมาใช้ที่อื่นได้ด้วยนะคะ เวลาเราใช้งานเสร็จเราก็เก็บง่ายแบบนี้เลยค่ะ เพราะมันมีแม่เหล็กอยู่แล้ว ตรงนี้เรายึดไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ไฟตัวนี้นะคะ แปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองแล้วค่ะ